สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ วันนี้ก็พบกับช่อง WW3 Channel นะครับ วันนี้มากับเกม pubg PC นะครับ วันนี้จะมาสอนวิธีการ ตั้งค่าสีสันความสว่างให้สดใสนะครับ สว่างน่าเล่นนะครับ แล้วก็มองในส่วนของ สภาพแวดล้อมได้อรรถรสในการเล่น แล้วก็เห็นศัตรูที่ใส่เสื้อสีชัดเจนขึ้นนะครับปกติเนี่ยไอตัวที่เพื่อนๆเห็นเนี่ยเป็น default จากเกม pubg เองสีมันก็จะจืดชืดหน่อย ความสว่างมันก็ ไม่ค่อยสว่างนะครับ ตรงนี้นะก็อาจจะทำให้อรรถรสในการเล่นเนี่ยไม่ค่อยเท่าไหร่นะแต่ทีนี้เดี๋ยวเพื่อนๆลองมาดูวิธีการปรับสีสันและความสว่างจะเปิดโลกเลยทีเดียวนะสำหรับมือใหม่ใครที่ยัง ไม่รู้ว่าจะปรับยังไง โดยวิธีนี้ผมใช้ในส่วนของ NVIDIA GeForce นะครับนั่นหมายถึงว่าจะรองรับแค่ผู้เล่นที่ใช้การ์ดจอ NVIDIA GeForce นะครับลง driver แล้วก็ตัวโปรแกรม GeForce Experience ให้เรียบร้อยนะครับแต่ถ้า AMD ก็ผมไม่เคยใช้นะครับ AMD เพื่อนๆลองไปหาในส่วนของ โปรแกรมในส่วนของ AMD ในการปรับต่างๆ แต่ผมไม่แนะนำให้ใช้โปรแกรมเสริมนอกจากตัว driver ของ NVIDIA หรือ AMD เองนะครับ ถ้าไปใช้โปรแกรมเสริมเนี่ยอาจจะเสี่ยงโดนแบนนะครับ ต้องระมัดระวังด้วยเช่นกัน จริงๆเราอาจไม่ได้โกงหรอกแต่ว่าเราอยากปรับสีปรับอะไรใช่ไหมเราไปใช้โปรแกรมเสริมโปรแกรมอื่น ตัวเกมมันอาจจะ detect ว่าเฮ้ยคุณใช้โปรแกรมเสริมช่วยอะไรเงี้ยต้องระมัดระวัง แต่ตัวนี้มันมาจาก driver นะครับก็ไม่เป็นไร และผมลองแล้วก็ไม่โดนแบนอะไรทั้งสิ้นนะครับ เล่นมาเป็นปี2ปีแล้วครับนะโอเค เดี๋ยวอันดับแรกนะครับ ง่ายๆเลยกด Alternate F3 ครับนะครับสำหรับใครที่ เปิดเกมเข้ามาแล้วนะครับ Alternate F3 เพื่อนๆจะเห็นแถบไอตัว game filter ด้านซ้ายมือนะฮะนะเห็นสไตล์ไหมมันจะมีส่วนของสล็อต1สล็อต2สล็อต3 3สล็อตเนี่ยมีประโยชน์ยังไง มีประโยชน์ตรงที่ว่าสำหรับเวลาเราเปลี่ยนเกมนะครับ เช่นวันนี้เราอาจจะเล่น pubg พรุ่งนี้เราอาจจะเล่น .A วันมะรืนอาจจะเล่นเกมอื่นอะไรก็ว่าไปนะครับซึ่งแต่ละเกมสีกับความสว่าง สดใสมันต่างกันนะครับอย่างเกม pubg ถ้าเพื่อนๆปรับสีสูง แล้วก็สว่างสูงเนี่ยจะเอาไปเล่นกับเกมพวกValorant หรืออะไรพวกนี้มันอาจจะไม่ได้เพราะว่า Valorant เนี่ยสีมันก็ค่อนข้างเข้มข้นอยู่แล้ว ความสว่างก็สว่างอยู่แล้ว มันอาจจะเพี้ยนไปเลยถ้าเกิดเราใช้ส่วนโซนเดียวกัน ก็เลยมีในส่วนของ3สล็อตถือว่าเป็นโปรแกรมค่อนข้างดีนะครับเดิมอาจจะเป็น off อยู่ เพื่อนๆก็ทำการเลือกสล็อตที่ต้องการจะ ติด ตั้งค่าสีแล้วก็สว่าง ไอ้ตัวที่1ผมตั้งไปแล้วก็ขอเลือกเป็นอันที่2แล้วกัน จะได้พาเพื่อนๆทำแบบเริ่มต้นเลยนะครับ ทีนี้ก็กดไปที่2หรือ3ก็ได้นะครับ2แล้วกัน จากนั้นไปที่ add filter นะครับ จากนั้นเลือกอันดับแรกเลยคือเลือกปรับสีก่อนนะครับปรับสีโดยไปที่ color นะครับกดเข้าไปหนึ่งครั้ง นะครับจากนั้นก็สีเย็นสีสว่างขึ้นมาขึ้นนะครับกดไปที่รูปตรงนี้ครับสามเหลี่ยมตรงนี้ชี้ลง ตรงนี้ผมเคยมีปรับไว้แล้วมันก็เลยปรับตั้งค่าที่ผมตั้งเอาไว้แต่ของเพื่อนๆอาจจะเป็นแบบนี้ อาจจะเป็นแบบนี้หรือสีอาจจะเพี้ยนๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับหรืออะไรก็ดีนะครับอาจจะสีเพี้ยนยังไงก็ดีฟ้ามากเกินไปเหลืองมากเกินไปออกไปซ้ายสุดครับ ปัดไปซ้ายสุดให้หมดอ่ะ0 0นะด้านบน tint color tint intensity เป็น0 temperature อาจจะเป็นขวาเหลืองซ้ายฟ้าก็ปรับให้เป็น0ก็คือ default ไม่เอา temperature นะครับจากนั้น vibrance นะครับเดิมมันอาจจะเป็นตรงนี้อยู่0ไหมมันก็จะเป็นสีดั้งเดิมดั้งเดิมกับตัวเกมเลยอ่ะจะกด off จะกด on ก็เท่าเดิมเห็นไหมครับ แต่ถ้าเปิดซ้ายสุดก็จะเป็นขาวดำซึ่งแน่นอนไม่มีใครมาเล่นเกมขาวดำแน่ๆถูกไหมครับ ก็ปรับออกขวาครับผมแนะนำที่ประมาณ 65 ถึง 70ไม่เกิน 75 แล้วกันจริงๆปรับสูงสุดได้ที่100นะแต่ว่ามันสว่างเกินไปเดี๋ยวแสบตานะครับมันจะมีผลกับตอนกลางคืนนะถ้าเกิดคุณไปปรับสีเยอะเกินไปกลางคืนระวังสายตาเสียด้วยนะครับตรงนี้ต้องระมัดระวังเพราะฉะนั้นเวลาเล่นก็เปิดไฟแนะนำให้เปิดไฟเล่นเปิดไฟที่ห้องอะไรเงี้ยนะครับถ้าปิดไฟแล้วเล่นอาจจะต้องลดแสงลดอะไรลงมาด้วยนะครับป้องกันนะครับประมาณนี้นะครับ0 0 0และประมาณสัก70กว่าๆนะครับจากนั้นกด done นะครับ done ก็คือเสร็จแล้วปรับสีเสร็จแล้วเห็นปะ เพื่อนๆเห็นสีเพิ่มมาไหมเห็นไหมเดิมสีมันจะจืดเห็นไหมครับ นะดูสีกระเป๋า สีผมหูกระต่ายดูสีปืนปืนลายปืนสวยนะตรงนี้นะครับแล้วก็เนี่ย AWM เห็นไหมครับสีลายไม้สวยเลยครับท้องฟ้าก็ธรรมชาติทะเลไกลๆนู่นก็ธรรมชาติ นะครับตรงนี้อ่ะทีนี้สีไม่พอต้องเพิ่มความสว่างมาอีกหน่อยนะครับก็เหมือนเดิม Alternate F3 นะครับจากนั้นก็ไปที่ตัวเดิมนี่แหละ2นี่แหละแต่หากเราต้องการจะปิดนะก็กด off ได้เลยนะครับหรือเราต้องการเปลี่ยนเกมเราก็ไปเลือกในส่วนของเกมที่เราตั้งเอาไว้แบบนี้ครับอย่างตรงนี้ pubg ก็เลือกตรงนี้นะครับทำการกดบวกแล้วก็ในส่วนของ Brightness Contrast นะก็กดปุ๊บเข้าไป โดยผมแนะนำ Brightness Contrast นะครับ ค่าที่ตั้งค่าตามนี้เลยนะ10อันนี้ผมเคยตั้งไว้แล้วมันก็เลยเลือกค่าที่ผมตั้งไว้ 10% นะครับ exposure นะครับ exposure 10% contrast 15% highlight 30% shadow -10 นะครับแล้วก็ gamma เป็น0นะครับตรงนี้ตั้งค่าตามนี้ได้เลยนะครับจากนั้นก็ทำการกด done เหมือนกัน นะครับส่วนตรงอื่นเนี่ย Alternate F3 เนี่ยมันมีอะไรยังไงบ้างก็มีเยอะแยะครับเพื่อนๆอาจจะเป็นโหมดฟิล์มโหมดวิดีโอเก่าเงี้ยเห็นไหมอย่างนี้ก็ได้เหมือนกันแต่ว่าถามก่อนว่าใครจะไปปรับเล่นแบบนี้ใช่ไหมถูกไหมแต่หมายว่าตัว NVIDIA มันมีให้ปรับเนี่ยLetterbox เป็นแบบหนังวิดีโออะไรเงี้ยใครต้องการจะอัดวิดีโอทำเป็นแบบรูปแบบหนังแต่จริงๆมันใส่ อันนี้ก็ได้ใส่ตอนที่คุณตัดคลิปก็ได้ไม่จำเป็นต้องมาใส่ในตัวเกมตัวเกมคุณปล่อยไปธรรมดาไปเลยนะครับอันนี้ประมาณนี้แหละครับใส่ไป2อันพอนะครับแล้วก็กด done ไปเพื่อนๆก็จะเห็นไหมครับสีสันแล้วก็ความสว่างระยะไกลเพิ่มขึ้นมา เห็นไหมเนี่ยสีสันของไอ้ตัวเนี้ย น้ำทะเลภูเขาตรงเนี้ยแท่งหินเนี่ยนะครับแล้วก็รวมไปถึงส่วนของปั๊มน้ำมันก็สว่างขึ้นนะต้นไม้ก็เขียวขจีขึ้นมาจากเดิมเนี่ยมันโอ้โหสีจืดชืดอ่ะเปิดให้ดู สว่างปิดเห็นปิดไหมความสว่าง drop ลง สีสัน drop ลง พอเปิดปุ๊บเปลี่ยนโลกเลยครับ นะตรงนี้นะก็ลองไปปรับดูได้นะปรับไม่ยากนะครับนะตรงนี้ปรับตามผมได้เลยหรือใครต้องการปรับสีมากน้อยเพียงไหนก็สามารถปรับเปลี่ยน ได้ตาม อัธยาศัยหรืออรรถรสของตัวเองที่ต้องการจะเล่นนะครับ ตรงนี้นะครับโอเคนะครับก็ลองไปปรับแล้วก็ลองเล่นกันดูนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็น่าจะประมาณนี้นะครับหากชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่จากผมนะครับวันนี้ก็คงขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวผมไปเล่นเกม pubg ต่อนะครับส่วน ID ผมก็ WWI 3 ตัวนะครับจะแอดมาเล่นด้วยกันก็ไม่ว่ากันนะครับมือใหม่เหมือนกันผมก็ไม่ได้เล่นเก่งอะไรนะครับเกมลงไปตานึงก็คิวได้ตัว2ตัวหรือบางทีก็คิวไม่ได้เลยตัวลงไปบวกก็โดนยิงก่อนนะครับเอาแบบฮาฮาไว้ก่อนสนุกไว้ก่อนเนื่องจากเราเล่นเกมเราไม่ได้แข่งใช่ไหมครับก็เล่นคลายเครียดไม่ใช่เล่นไปเครียดกว่าเดิมนะครับโอเค วันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ